สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับ ก็เป็นแนวทางที่จะทำขึ้นมาใหม่ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ในงวดสัญจรนี้นะครับมันก็ค่อนข้างจะยากนะครับที่เราจะรู้ว่าตัวไหนมันจะมานะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะผมก็เลยเลือกมาลงให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับวิธีการคำนวณในสูตรที่1นะครับจะใช้หลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้งบวกหลัก10ล่าง3ครั้งนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับบวก9คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับสูตรที่2ใช้หลักแสนบวกหลักพัน2ครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวก10หน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งบวก7คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับงวดแรกนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก43สูตรหลัก10คำนวณได้เลข4หลักหน่วยคำนวณได้เลข3ก็จะได้ชุดเดียวนะครับก็คือ43ผลรางวัลออก43นะครับก็ เข้าทั้ง2สูตรถูกเป็นงวดแรกนะครับแต่นะครับ ทั้ง2สูตรสถิติมันเข้ามาไม่เท่ากันนะครับ หลัก10เข้าตั้งแต่งวดที่ออก43แต่หลักหน่วยนะครับมันเข้ามากกว่า1งวดนะครับย้อนหลังไปหลักหน่วยนี่จะเข้าอีก1งวดนะครับ ย้อนหลังไปนี่น่าจะเป็นงวดที่ออก09นะครับหลักหน่วยนี่จะเข้าอยู่นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้7กับ9ออก79นะครับ ก็ถูกทั้ง2สูตรนะครับ เข้าเป็นงวดที่2งวดถัดมาคำนวณได้7กับ8ออก78นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมาคำนวณได้9กับ0นะครับออก90ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมาคำนวณได้7กับ9นะครับผลรางวัลออก79ก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่5แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้1กับ7ออก17ก็ ถูกทั้ง2สูตรนะครับ จนมาถึงงวดล่าสุดสูตรคำนวณได้เลข6กับเลข0แล้วรางวัลมันออก60นะครับออก60ก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่7นะครับ สถิติก็1 2 3 4 5 6 7 7งวดรวดนะครับก็ถือว่าเข้าดีหมดนะครับมาดูตัวเลขนะครับในงวดวันที่1มิถุนายนนะครับผมคำนวณเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับสูตรที่1คำนวณได้เลข5ในตำแหน่งหลัก10ล่างสูตรที่2คำนวณได้เลข8ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ มาดูว่าวิธีการคำนวณนะครับ คำนวณยังไงถึงได้5กับ8นะมาดูสูตรที่1ก่อน สูตรที่1เนี่ยเอาหลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้ง0บวกกัน3ครั้งเท่ากับ0บวกหลัก10ล่าง3ครั้ง3 6 18แล้วก็บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง7 7 14บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งก็7 7 14บวก10ท้ายครั้งที่1เลข3บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข7สูตรจะบวก9คงที่นะครับ18นะบวก14นะครับได้32 32บวก4 36 36เป็น46 46นะครับก็เป็น56 56นะบวกอีก9 56มาบวกอีก9ก็ได้65นะครับ ได้เลข5นะครับสูตรที่1นี่ได้เลข5ในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับก็คือตัวนี้นั่นเอง ส่วนสูตรที่2ที่คำนวณได้เลข8มาดูนะครับว่า บวกยังไงถึงได้ เลข8นำหลักแสน เลข2บวกหลักพัน2ครั้ง5บวก5ได้10บวกหน่วยล่างเลข0บวก10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง8 8 16บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข5บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข1บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง3บวก3ได้6บวกหน่วยท้ายครั้งที่1ใน3ครั้งนะครับ3 7 21แล้วบวก7บวก7คงที่นะครับ2บวก10ก็ได้12 12นะครับบวกอีก16เป็น28 28มาบวกอีก5 33 33บวก1 34 34บวก6ได้40 40บวกอีก21นะครับ เป็น61 61บวก7 68สูตรนี้จะได้เลข8ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างในสูตรที่2นะครับ นี่นะครับก็ได้ทั้ง2สูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่า ในงวดวันที่1มิถุนายนนี้จะเข้าหรือเปล่า นะครับหรือว่าจะหลุดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับสูตรมันก็อาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ หลักหน่วยย้ำนะครับหลักหน่วยเนี่ยนะครับเข้ามากกว่าหลัก10 1งวดนะครับย้อนหลังไปในตำแหน่งหลักหน่วยเนี่ยจะเข้าอีก1งวดนะครับงวดที่ออก09นะครับ มันจะเข้า1งวดแต่หลัก10เข้าตั้งแต่งวดนี้ ใครชอบก็ลองนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับถ้าสูตรทั้ง2สูตรมันเข้านะครับก็อาจจะมีโอกาสถูกรางวัลนะครับ แต่ถ้าหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็อาจจะไม่ถูกนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ